สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผม เงินโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 นะครับ ทั้งในส่วนของ 500 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ 3,500 บาทกำลังจะเข้ามาในวันที่ 1 มกราคม 2564 นี้แล้วนะ ช่วงเวลาที่เงินจะเข้านะครับ ประมาณ 6 โมงเช้านะครับของวันที่ 1 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวว่าถ้าเกิดเราใช้เงินนะครับ ในเฟสที่ 1 เนี่ยใช้เงินแบบหมดเกลี้ยงๆจากแอปเป๋าตังคนละครึ่งเลยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมภายในแอปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับอันนี้นะครับผมก็เป็นเงินนะครับที่เหลืออยู่ใน G Wallet นะครับอีก 31 บาทนะครับผมแล้วก็ในสิทธิ์คนละครึ่งนะ ตอนนี้นะครับผมมีเงินเหลืออยู่อีก 31 บาทเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันซิว่าถ้าเงินในแอปคนละครึ่งหมดแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ถึงแล้วครับ ร้านนี้แหละครับผมร้านทาร์ตไข่10 บาทนะเดี๋ยวผมจะมาใช้เงินที่นี่ให้หมดเลยนะครับร้านนี้นะครับใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้เลยนะ วันนี้นะครับผมก็สั่งทาร์ตไข่ไปนะครับ5 อัน นะครับ 5 อันก็จะ50ใช่ไหมแล้วก็มา choc stick อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 62 บาทพอดีนะครับ choc stick มัน12นะ5 อัน ก็เป็น62 บาทพอดีผมก็จะชำระเงินแล้ว เข้าที่แอปเป๋าตังนะครับ เข้า G Wallet นะครับ ใช้สิทธิ์ สแกน QR Code สแกนเสร็จแล้วก็กดยืนยันครับ แล้วก็กดรหัส เรียบร้อย กลับไปที่หน้าหลักสิ ตอนนี้เงินเราหมดแล้วนะครับผม เกลี้ยงเลย ไปดูที่ใช้สิทธิ์ เงินหมดแล้วครับ มันก็จะขึ้นมาว่าท่านใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส1เต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้นะผมก็กด รอใช้เงิน500จากเฟส2ไว้แล้วนะครับ เมื่อวันที่16ธันวานะ ผมกดลงทะเบียนไปแล้ว เดี๋ยวรอเงิน500เข้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ผมใช้เงินหมดแล้วนะนี่ผมมาซื้อขนมนะครับที่ร้านนี้62 บาทสุดท้ายหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตังของผมก็ได้หมดไปแล้วนะครับผมทั้งในส่วนของ G Wallet นะครับแล้วก็ในส่วนของคนละครึ่งนะครับตอนนี้เหลือ0 บาททั้ง 2 ตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็รอเงินนะครับผมจากในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2นะครับจะเข้ามาเติมนะผมอยู่ในเฟสที่1นะครับตอนในเฟสที่2นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้กดปุ่มตั้งแต่วันที่16เข้าร่วมโครงการไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รอเงินเข้า500 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆที่ลงทะเบียนใหม่ในเฟสที่2นะครับเงินก็จะเข้า 3,500 บาทในวันที่ 1 มกราคมช่วง 6 โมงเช้าเช่นกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีข้อสงสัยนะครับก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไปเจอคลิปหน้าครับ